ลาวนะ ว่าสิลมกัน ว่าสินั่งเล่นนำกัน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกิน อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
สิได้กินนำหมู่อยู่ติโตน
<laughs> คือสิบ่ได้กินดอก
ไปรับเอื้อยบ่ เอื้อยมาแต่ไส กทม บ่
เอื้อยมาแต่กรุงเทพ แม่น
โอ้ เอื้อยมาแต่กรุงเทพว่าซั่น สาวครับ สาวครับ ผู้สาวงามอีกคนหนึ่ง หมุนโตเบิ่งดู ว้าว อย่างสวยเลย บ่เห็นกันเหิง บางคนก็ว่า โตน่ะคือถ่ายแต่ไอ้มอนแท้ บัดยามเฮาบ่ถ่ายไอ้มอน เพิ่นว่าโตคือบ่ถ่ายไอ้มอนในเฮากินฮอดนะ เพิ่นว่า นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ
สาวมา
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่อ้ายกิน
สิก้อยแจ่วกินมะม่วง แล้วก็สิแกงหน่อไม้
กินส้มเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
กินส้มครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไปก้อยแจ่วก็ได้ เพิ่นเอิ้นแม่แม่อยู่ว่าซั่น ลูกสาวเพิ่น ลูกสาวเพิ่น น้องอะไรนะ
สอน
น้องสอนคนสวย น้องหยัง
สอนนั่นแหละ
น้องจอน น้องสอนคน
สิบอกว่าห้องกัน
เออ เอาน้องนำ
ถ่ายกับเพิ่นเหรอ
ทุ ทุเป็นอยู่บ่
ถ่ายเร็วเบิ่งบ่มัน
ทุดู อ่ะ ทุนะ ทุ
ตบมือแบบนั้นเลย น้องก่อนนะ
โอ้ สอน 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 เอาสอน สอน
น้องโบ
โอ้ นี่ ขอก่อนหมู่เลย อ่ะ
ก่อนหมู่เลย
ก่อนหมู่เลย ใส่ผู้น้อยผู้ใหญ่ได้เฮ้ย อ่ะ
ขอบใจ
ใจเนาะ
เอาก่อน
เป็นอะไรเฮ้ย มือกล้อง เป็นไงมือกล้องนะ
เหลือ 26 เปอร์เซ็นต์
มือกล้อง 26 เปอร์เซ็นต์แหละนะ มือกล้องว่าสิฮอดอยู่บ่ ขนมสิฮอดเฮาอยู่บ่ ว่าซั่น ได้เบิดเลยเนาะ มือกล้องต้องได้สี่เลยเนาะ แม่นบ่ มือกล้องได้สี่ บ่เคยเอามือกล้องได้สี่ซะนะ มือกล้องได้สี่ โอเค มือกล้องได้สี่ว่าซั่น เป็นจังได๋ทุกคน โอ้ บายบายเบิ่งดู บายบาย เฮานะ ผู้สาว เจอผู้สาวคนใหม่ ลาวนะ ว่าสิลมกัน ว่าสินั่งเล่นนำกัน เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกิน อันนี้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
สิได้กินนำหมู่อยู่ติโตน
คือสิบ่ได้กินดอก
ไปรับเอื้อยบ่ เอื้อยมาแต่ไส กทม บ่
เอื้อยมาแต่กรุงเทพ แม่น
โอ้ เอื้อยมาแต่กรุงเทพว่าซั่น สาวครับ สาวครับ ผู้สาวงามอีกคนหนึ่ง ต่อไปเฮาก็สิได้เฮ็ดคลิปนำกันดูๆ ถ้าลาวว่างนะ ต้องวงเล็บพร้อม ถ้าลาวว่าง คนงามนี่บ่ค่อยว่างแม่นบ่เฮ้ย
ว่างอยู่
ว่างอยู่ ว่างอยู่ว่าซั่น
มากินแกงหน่อไม้เด้อ
แกงแล้วสิเอิ้นผู้บ่าวกินแกงหน่อไม้บ่เราสิมาฮอดจักโมงน้องล่ะ
จังหน่อยนี่ก็มาละอ้าย
โอ้ถ้ารถมาเนี่ยก็ออกเมื่อเนาะ
แม่น
บ่ได้กินน้ำกันซ้ำครับ เฮาก็สิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้นั่นแหละมาฮอดแม่มอนได้หน่อไม้พอดีเลย หลังจากบ่เจอกันนานเสียตุ้ยอยู่บ่ติ หมุนเบิ่งดูหันหมุนโตเบิ่งดู ว้าวอย่างสวยเลยบ่เห็นกันเถิง บางคนก็ว่าโตน่ะคือทายแต่ไอ้มอนแท้บัดยามเฮาบ่ทายไอ้มอนผมว่าโตคือบ่ทายไอ้มอนในเฮากินหอนนะเพิ่นว่า นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับ
สาวมา
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่อ้ายกิน
สิ ก๋วยเตี๋ยวกินมะม่วงแล้วก็สิแกงหน่อไม้
กินสมเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
กินสมครับได้เพิ่นไปกอยแจวก็ได้เพิ่นเอิ้นแม่แม่อยู่ว่าซั่นลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่น น้องอะไรนะ
สอน
น้องสอนคนสวยน้องหยัง
ซ้อนมาแหละ
น้องจาน <laughs> น้องสอนคนสวยครับทุกคน เป็นจังไดตั้งแต่เศร้าไข่เศร้าหนาวน่ะ มีหลายๆคนเขามาคอมเมนต์ว่าเจ้าไปเยี่ยมน้องแหน่เฮาว่าไปเยี่ยมอยู่มื้อสิมาเฮากะมาล่าน้องอยู่เฮาว่า ไข่ครับไข่เป็นอาทิตย์ คนอื่นเขาไข่มื้อสองมื้อเศร้าอันนี้ไข่อยากไข่ลาย ตัวอยากไข่ลายซื่อๆนี่บ่เฮ็ดจังได ไผสิอยากไข่ลายเนาะเข้าน้ำเกลือจักกระปุก
สอง
สองกระปุก ถือก็เจ้าเอาเข็มเสียบจักเข็ม
ห้า
หาเข็ม เข็มละเท่าใด
เข็มละ50
เข็มละ50,000โอ้โห 250,000น้ำเกลือเด้
รวมหมดพอดีหมดเป็น500,000
โอ้ยเนาะเพิ่นมาก็ยังดีที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ฮอดเฮือนฮอดซ่านเนาะน้องเนาะ
แม่น
เพิ่นมาบริการฮอดเฮือนฮอดซ่านครับ โอ้ยมาเจอคนงามมายืมเมืองคนงามเป่งน้ำได้นี่
น้ำคุณ
เป่งน้ำเอ้าน้ำคือคุณ
จักเป็น
น้ำมันสิเบิดบ่ ถ้ามันคุณนี่มันสิเบิดบ่
ได้ตายเลยแล้วก็ขึ้นมาออกกันเงินซื้อไม้ไอ้มันเนี่ย
โอ้ซื้อได้ไหมบ่เบิดเท่าใดฮะ
ออกกับคนหนึ่ง250,000 250,000
จักเฮือน
ห้าหลังเหินทางอ้ายก้อน
หาลังเฮือนออกคนละ250,000ก็เอาลงไปมันก็ยังบ่ทันไซมันบ่จักมือแหละเฮ็ดมานี่
ที่ห้ามือแล้ว
โอ้4-5 มื้อครับ
คุณแต่ตัวนี้ใส่
โอ้นี่เริ่มคุ้นแล้วก็เริ่มไซเพราะว่าได้ไหมยังมีข้างน้ำมันกับดินเอาลงไปมันยังเป็นน้ำอันนั้นอยู่มั้ง เบิ่งครับแต่งตัวงามงามครับวันนี้ป๊อดสวยอีหลีมาออแต่ยิกแก้มตัวเองด้วยหั่นเบิ่งนะครับคนงามครับ งามอีหลีตัวสิเฮ็ดหยังกินมานี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เฮาบ่ได้นัดน้องเด้ น้องมาฮอดไผหามาหน่อไม้
แม่ให้เด้
โอ้
ต้มเรียบร้อยเลย
ป๊อดหน่อไม้ยังคือหน่อใหญ่แท้
หน่อไม้ไผ่
โอ้ออกเลยบ่
พอเลย
โอ้หน่อไม้ไผ่ออกเลยเนาะ
บ่เราซื้อดุกหมูเลยได้มัน
บ่อึดอยากอึดกินเนาะ โอ้
เราซื้อลูกหมูเข้ามาเลยแหละ
จะสร้างแล้วแหละแล้วซื้อมาบ่สิเป็นหยังก็แห่งดีแหละเนาะ เจ้าก็บ่บอกเนาะก็บอกเขาก็สิเอาเงินให้หลายก็หันเนาะ
เราซื้อเข้ามาเลย
โอเคเดี๋ยวเอาเงินให้น้องเนาะฐานบ่พอเนาะ
บ่พอแล้วที่บอกที่เป็นทาง
เบิ่งครับ สาวผู้ไทยครับเป่งน้ำใครอยากเบิ่งสาวผู้ไทยเป่งน้ำก็มายืนเบิ่งนี่เด้อ ยืนเบิ่ง เฮายืนเบิ่งนี่แหละ เบิ่งแน่ทุกคนเอ้ย มาแล้ว โทรมาแล้ว ป้าหมอป้ามือแล้ววันนี้ ไปแล้ว เอื้อยโทรมาแล้ว เอื้อยมาแต่ กทม. ครับ สิได้กินแกงหน่อไม้นำกันอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
จอดใส่เลย เอ้ย ไก่เซทะโมะมาแล้ว
ดาวอนตอนนี้อายุเท่าใดแล้วน้อง
24 ปี
24 ปี เอ้า โดย 24 ปีคือยังงามส่ำเด็กน้อย 15 16 จ้ะ
<laughs>
ความสูงนี่บ่ธรรมดาเด้ ความสูงโต
เมตร 60 ครึ่ง
ส่ำกันกับเฮาเป๊ะเลย 165
เลย
นางเอกสองคนต่อไปครับ ถ้าเราอยากเป็นได้
ติดตามได้เด้อ
ติดตามได้เด้อ ดาวอนเนาะ
โดย
หรือว่าเอิ้นน้องวอนคนสวยก็ได้เนาะ ฮะ วอน น้องวอนเนาะ
โดย
น้องวอน วอนบิน <laughs> ຊື່เกาหลีเด้อครับ ຊື່เกาหลี เพิ่นกำลังสิล้างกระดูกหมูครับ คนสวยครับ
จะไปกินข้าวกินข้าวบ่
เอ้ย เว้า
คนหุ่นสูงนี่ เวลาเพิ่นใส่สิ้นนี่สิเบิ่งแบบโห แฮงงามเนาะ แฮงอ่อ แฮงงาม แล้วกำลังล้างหมากแตงครับ แม่เฮาไปนี่เด้อ
ไปโลดลูกเอ้ย
กำลังล้างหมากแตง เอ้ย ว่าเฮาว่าหมากแตงมันบ่แม่นเด้
หมากบวบ
หมากบวบ สำพอหมากแตงมันคือสิลอยน้ำองลงเฮาก็ว่า <laughs> หมากแตงก็ลอยอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เออ แม่บ่เคยเห็น
บ่แม่นหยังดอก เห็นคนงามล่ะ มันเว้าผิดเว้าถูก มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเฮานะ มันเป็นจังซี่แหละ
สั้นมันเส้นเนาะ
มันสั้นมันเส้น เห็นคนงามแหละ งามบ่พอ ความสูงส่ำกันกับเฮาอีก สูงเจินเทินเลย
งามบ่พอแถมใจดีพร้อม
เบิ่งพุ่นน่ะ แม่น
โอ้ย
ขาวกะขาวบัดนี้
ขาวกะขาว
ถึงงาม ถึงขาว ถึงสูง
ขาดแต่อย่างเดียว
ขาดคนกอดบ่เฮ้ย
แม่น
<laughs> ขาดคนกอดเด้อทุกคนเด้อ ขาดคนกอด
หาให้แด่
หลายๆ คนเบิ่งคลิปเฮาก็อาจสิว่า เอ้า อ้าย แต่เก่าเจ้าคือถ่ายแต่ไอ้มอน บัดถ่ายไอ้วอนมา โตคือกล้องจ่อแต่ไอ้วอน บัดสิว่าอีกได้หั่นเนาะ FC นั่นเนาะ กะน้องงามทั้งสองคน
นั่นแหละหมา
เฮาก็ได้ ถ่ายหน้าถ่ายหลังอยู่นี่แหละ มีแต่คนงาม ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้ว
ไปแล้ว
บ๊ายบายคนสวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้วครับ เพิ่นสิไปรับเอื้อยเพิ่น ไปแล้วครับ ไปแล้ว กลับมาอยู่บ่นี่
กลับ กลับ
โอเค กลับมากินอยู่เนาะ
เราเป็นคนมาแกงแหละ
มันกะแบบว่าผู้สาวผู้ไทยนี่เฮ็ดกับข้าวเป็นเบิดทุกคนเนาะน้องเนาะ
เป็นเบิด
เป็นเบิดเนาะ
เลย
บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กน้อย หมายถึงว่าเด็กน้อยน่ะอายุเท่าไหร่จังเป็น
13 14 ก็เป็นแล้ว
เฮ็ดเป็นแล้วเรียบร้อยกับข้าวนะ
แม่น
13 14 ก็เฮ็ดกับข้าวเป็นแล้ว พร้อมที่สิแต่งงานแล้ว <laughs> บ่แม่นเรื่องอันนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ 13 14 แต่งงานแล้วก็มีได้เนาะ
แม่น
เขาเจ้าแถวนี้เพิ่นแต่งงาน งานเร็ว เพราะว่าต้องสร้างครอบครัวเร็ว เห็นยังน้อง
แกงหน่อไม้
โอ้แกงหน่อไม้เพิ่นขัวกระดูกหมูครับ
คั่วกระดูก
ขัวให้มันหอมก่อนแม่นบ่
แม่น
โอ้ฝีมือบ่ธรรมดาอีกแล้ว เจอแม่ครัวของแท้อีกแล้วมื้อนี้ มีแต่แม่ครัว
ให้คุณมาชิม ชิมซีมือ
โอ้ยเฮ็ดหูหนู
เฮ็ดกระซ้ำน้ำแล้วล่ะ
เฮ็ดนี่เฮาซื้อเอาบ่แม่
ซื้ออะไร
จักน้ำดูนี่แหละเอา
โอ้
ซื้ออะไร
โอ้
ซื้อมานะไปกระดูเลย
มันไงนี่ครับเฮ็ดหูหนู
เฮ็ดแห้ง ใช้น้ำแล้วมัน
ใส่น้ำแล้วให้มันบานออกทุ่งได้เฮ็ดอันแถวนี้นะ
บานขึ้น
10,000
โอ้โหได้หลายปานนี้นะ
แม่น
ป๊าด20 บาทจนเต็มกะละมัง เฮ็ดเพิ่นนะคักอีหลี
เสื้อโบราณเราใช่ไหมเสื้อนิดนึง
ตามใจ
เราเฮ็ดกัน
ข่อยถามแหน่อันเกือบนี่เกือบไว้อันนี้นะ
เกือบนั้น
ป๊าดเราสิเอาให้ท่วมหัวเฮาเลยได้นี่เนาะ
แม่
ชุ่งจะได้แห่งใส่ชุ่งเนาะ
แห้งสูงประมาณ180เพิ่นบ่บัดนี้
ก็บ่ได้สูงเท่าใดอันนี้
เป็นไง บ่สูงปานใดบ่
มันใหญ่เนาะโอ้ยก็สูงกูเอ้ย
เฮาบ่คิดว่าหน่อไม้อันนี้มันสิออกเร็วปานนี้ หน่อไม้หยังก็เขาเอิ้น
ไม้ไผ่
หน่อไม้ไผ่บ้านนี่บ่
ไผ่เฉ
ไผ่น้ำเจผู้ใด
หน่อไม้ไผ่น้ำเซออกเร็วเนาะ
ก็มันอยู่ใกล้น้ำเจเดี๋ยวมันซุ่มอยู่
เด็ก โอ้ มันซุ่มเนาะ
แม่
เฮานึกว่ามันต้องออกอู้อีกหลายๆเดือนฝนตกพุ่น
เดือน 9เดือน 10ปุ๊
แม่น
นั่นจะหาหายแล้วหนู
อาจจะค่ายแล้วมันเด้
หายให้เฮ็ด
ยามนั้นน่ะหาขายแล้ว
หมดยามนั่นมากับเฮาเด้
เฮาสิมาหาแบบ
ไปค่ายเด้อ เอามือ
เขาสิแบบเขาซื้อเองเลยก็ได้ไปเขาขายโลได้เดี๋ยวนี้
รู2,000 3,000
แต่ละปีนะ ได้การเลยซะ
จะได้ตัวกระเปาะเปอะก็ได้เยอะเอาตัวไม่ปอก
ช่างเขากระใบเขากระใบ
ตัวบ่ปอกก็ได้ ถ้าตัวใบน่ะ3,000ทำไมบ่ ถ้าตัวมีใบอ่ะ
2,000
2,000 1,100 1,500
2,000 โอ้คล้ายๆกับว่าเฮาสิเมื่อจังมื้ออื่นนี่ ให้เพิ่นหาไปให้เลยแม่นบ่
แม่
ตอนเที่ยงเขาเจ้าก็
เอามาแล้ว
เอามาเลยแม่นบ่
7 โมงเข้ามาหอดแล้วหนู
ไปแต่เช้าเขาไปหาแต่เช้า7-8 โมงกินข้าวแล้วก็ไปแล้ว11
7-8 โมง
โมงก็มา
สิหามาเฮ็ดหน่อไม้ดองกิน
โอ้ย ดวงใหญ่เด้สะดวงใหญ่กับผ้า
ดวงใหญ่กับพา
สุดยอดไอ้มันเนี่ย ได้
บางอันก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มบางอันก็เฮ็ดหน่อไม้ทุง
บ้างมันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ้างมาเฮ็ดเนาะมาส้มบ้าง
โอ้บ้องมันเฮ็ดหน่อไม้ส้ม บ้องมันแถวนี้เพิ่นเอิ้นบั้งได้ <laughs> บั้งมันว่าซั่น มื้อนี้บ่ได้เข้าครัวเนาะ ยืนเป็นกำลังใจเนาะ
แม่นสู้ๆแม่นกินลองชิมสิมือ
ให้ดาวอนคนสวยเฮ็ดเนาะ ลองชิมฝีมือน้อง
ดาวอน
ดาวอนได้ครับมื้อนี้ ฟิล์มฝีมือดาวอนได้มื้อนี้นะ คนสวย บ้าน ดง
ใหญ่
ใน
บอกว่าฮะ
ก็ได้แม่นบ่
ใหญ่ก็ได้ไหนก็ได้
บ่มันยาชุกเนี่ย
เนาะมันมีในกับนอกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับฝีมือแต่ละคนบ่ธรรมดาครับสาวผู้ไทยเขาครัวทุกคนได้ครับ
ค่อยค่อย
แต่เข้าใจในไผบ่ค่อยได้ดอกเพราะว่าบ่มีคนเอา
มีคน
ตอบหมา
ผู้สาวครับ งามอีหลี โอ้ย จักสิเว้าคำใดแหละเนาะ เขาก็ว่าเจ้าก็ย่องแต่ผู้สาวนะ เขางามสิ เฮาย่องขี้ร้ายก็บ่ได้แล้วเนาะน้องเนาะ นี่เห็นบ่นี่ แกงหน่อไม้ เต็มหม้อเลย เต็มหม้อเลย แถวนี้นี่เพิ่นใช้ฟืน เพราะว่าถ่านมันแพงเด้อทุกคนเด้อ บ่ต้องคิดหยังหลาย บ่มีเงินซื้อ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ใช้ฟืนนี่ก็คือเอามาจากไฮ่เฮาเนาะ
แม่น
จักหน่อยแต่จุดไฮ่นี่ เบิ่งครับท่านผู้ชมหลายๆ <laughs> จักหน่อยถ้าจุดไฮ่นี่สิได้หลายกว่านี้บ่ฟืนนะ
แม่น
ไปแบกข้ามมาแต่สวน นั่นคนแบกเด้อนะ ทางหลังนั่น นั่งอยู่นั่น เบิ่งครับ พากันปาดหมากแตงกินอยู่ มาให้กำลังใจเพิ่นนี่ครับ ให้กำลังใจเพิ่นนี่เฮ็ดกับข้าวสู่กิน ลาวไปแต่ไปเซโปนจนมาแหละ เครื่องถาลาวเฮ็ดให้กิน เพราะว่าสิ
ไว้ว่า
ยังเกาะเขินว่า ถ้าซิมฝีมือลาวเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าผู้ไทยนี่เฮ็ดเป็นเบิดทุกคนเนาะกับข้าวเนาะ เก่งเนาะ บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะ เก่งหลาย เก่งหลาย
สิรสชาติแบบใดได้ออกมานี่
น้องว่าแซ่บบ่แซ่บก็กินเด้อ อย่าติเด้อว่าซั่น จ้องใหญ่ได้ทั้งหนังว่าซั่น เคาะหน้าผากได้แล้วว่าซั่น เพิ่นกำลังสิใส่เห็ดครับ ให้มันพดก่อนจั่งสิใส่เห็ดว่าซั่น
ให้มันเดือดก่อน
มีเห็ดอันนั้น เห็ดหูหนู มีหมากบวบที่เฮาว่าหมากแตงนั่นแหละ แล้วก็มีเห็ดเข็มครับ ขาดบ่ได้ แถวนี้เพิ่นมักใส่กระดูกหมูครับ มันแซ่บ มันนัวเนาะทุกคนเนาะ
ไปเบิ่งส้วมไปว่ามันหลายคนจะ
เบิ่งแน่ทุกคนเอ้ย มาคักแท้ หน่อไม้เต็มหม้อก็จนได้เปลี่ยนหม้อเติบใส่บาดนี้ เอาแล้ว
ปล่อยได้บ่แม่ หม้อโลดเลย นำโลกกันนะ
นี่ครับ เปลี่ยนครับ ใส่หม้อเติบหม้อใหญ่เนาะ มันบ่ฮู้พดซะบ่แม่
เออ มันต้องฮู้ว่าลูกเอ้ย
มันต้องพดเนาะ มันจั่งเป็นตาซดบ่ คือจั่งใด
แซ่บ จั่งมันแอม
มันจะงานบ่ครับ เป็นกำลังใจคือเก่าครับ คนสวย เป็นกำลังใจ
กระช่ำตัวจะขล้น
ขล้นก็หมายถึงว่าคนเด้อ คน โอ้ย บาดนี้ฮู้ทางบาดนี้ แล่นมาตั้งแต่ซ่านพุ้น มาถือคนก็ได้ว่าซั่น บ่เหี่ยว่าซั่น
อ๋อ ต้นไม้หันนี่กันเนาะ
หน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บครับ หน่อไม้ยามนี่มันติดห้วย ห้วยเซโปนทุกคนเลย ติดกับห้วยเซโปน มันก็เลยเป็นเร็วแน่เนาะทุกคนเนาะ แกงหน่อไม้นำกันสองคนก็อย่าผิดกันเด้อลูกพี่เอ้ย อย่าผิดกันได้
เมื่อกี้นี่นั่งเบิ่ง
แช่ตู้เย็นนี่เดี๋ยวหมูอันนี้นะ
เย็นๆ หวานเย็นแฮะ
หน่วยเป็นจังได๋คือมาซดดูกระดอกกระเดี่ยแท้
แซ่บ
เออ รสชาติเลย
เฮาละว่าห้วยคือซดกระดอกกระเดี่ยแท้วะ
ยังบ่ฮู้จักรสชาติมัน
ยังบ่ทันจักรสชาติ มันยังฮ้อนอยู่ ยังเป่าอยู่
แซ่บเลย พอดีเลย
ครับ
ปลาแดกมันขมบ่ ปลาแดกนี่บ่
ปลาแดกหันสามีจ้ะ
เติบๆเลยหม้อเติบๆเลยทุกคนเลย
ยังขมหรือไม่
มีนะ ขมปลาแดก
เอาปรุงเลยละ ฮ้อน
นั่นแหละ ไปแล้วครับ แล้วแหละครับ ไปแล้ว คนแกงแล้วแหละ เหลือแต่คนอันนั้นบัดนี้ เหลือแต่คนยังเกาะ คนปรุง ว้าว ฮ้อนๆ ครับทุกคน ฮ้อนๆ เลย แซ่บๆ เลยเนาะน้องเนาะ พุ้นครับ มาแล้ว มาแล้วพุ้นนะ ป๊าด แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ใส่ผักเน่า เห็ดหูหนู
แม่น
แล้วก็กระดูกหมู ผักเน่าก็คือผักขาเด้อ บ่แม่นเขาเจ้ามาตีผักเน่าเด้
ผักบ่ได้เน่าเด้
เห็นอยู่ในตลาดนะ เขาเจ้าเถียงกัน เจ้าคือว่าผักข่อยเน่าสดๆ อยู่เขาว่า แม่พุ้นนะ คนแกงนั่นนี่ เป็นจังได๋ แซ่บ
แซ่บ
บ่แซ่บก็ต้องแซ่บน้องว่า
แซ่บต้องแซ่บ แล้วแต่แกงเองเนาะ
แกงเองเนาะ น้องก็บอกว่าโตก็ต้องบอกเฮาว่าแซ่บคือกันเด้อว่าซั่น
มาแล้ว
แซ่บอยู่แล้วครับ
มาแล้ว มาไหน
แน่พุ้นนะ แกงหน่อไม้แบบแซ่บๆ เลยทุกคน มีหลายอย่างครับ มีผักขา มีหยังนำ หอมๆ เลยพุ้นนะ สองถ้วยเพิ่นว่า กินนำกันเด้อทุกคนเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ กินข้าวกินน้ำเด้อทุกคนเด้อ แน่พุ้นนะ บ่ได้มาหาน้องเฮิงครับ เพิ่นก็เลยแกงหน่อไม้สู่กิน แล้วก็มีทีมงานสายจวดมาแกงหน่อไม้สู่กินคือเก่าครับ มานายมา แน่พุ้นนะ นี่แหละครับ บรรยากาศแบบชนบทก็สิประมาณนี้แหละ ก็คือกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ เวลาไปกรุงเทพนี่ เห็นว่าไปหันไปนี่นี่ คิดถึงบรรยากาศแบบนี้บ่น้อง
คิดถึง
นั่งกินข้าวคนเดียวอยู่เฮือนอยู่ห้องได้หันเนาะ
แม่น มาเฮือนมากินข้าวหลายคน
เว้าง่ายว่าเฮามากิน บางเทื่ออยู่บ้านไกลกินอาหารแซ่บๆ ก็คิดฮอดครอบครัวเนาะ แม่น จักเพิ่นพากันกินหยังเนาะน้องเนาะ
แม่น
นี่แหละครับ
ไปเปิดมันจะมาเอ็ดอีกฮะ
ที่บอกกับถ้าเพิ่งเอง มีเอ็ด มียอมเอ็ดอีกคนค่ะ
บ่ยอมเฮ็ดอีกเนาะ ถ้าคนแกงอีก ถ้าเพิ่นนี่มาแกงหน่อไม้
ขนาดดำนี่ตัวหมากกับขนาดดำนี่หมดเลย
บรรยากาศแบบบ้านๆ
มีกินแล้วเข้ากันเบิ่งเนาะ
โอ้ แม่นบ่ เอ้า กินแล้วบ่ นายกินแล้วบ่นาย
นายไม่กินเผ็ด
โอ้ นายบ่กินเผ็ดบ่
ลาวแกงลาวบ่เชื่อเต้
แล้วบ่ใส่หยังเลย
ใส่แป้งโนนิดหน่อยเดียว
แป้งนัวนิดนึง เกลือนิดนึงก็กิน
ไม่ได้ใส่เตี๋ยว
บ่ได้ใส่เตียว บ่ได้ใส่หมากพริกครับ หมากมะเตียวก็คือหมากพริกแหละ
โอ๊ย ขอโทษ
แซ่บอยู่บ่กินข้าวนะ
แซ่บ
แซ่บ ลูกก็ตอบ แม่ก็ตอบ แซ่บว่าซั่น อันนั้นนะบ่ต้องถามถึง บ่อยากออกเลยว่าซั่น คิดเห็นไฟเบอร์จ้อยๆ ว่าซั่น <laughs> สิเมือปะได้น้องเอ้ย มันค่ำแล้ว
โดย โดย โดย
เจอกันใหม่เนาะ มื้อหน้าเนาะ
โดย
ไปเบิดสองได้ ถึงสองคนได้ ไปละ ไปละ บ๊ายบาย เมือปะเพิ่นก่อนครับทุกคน ค่ำแล้ว มืดแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้าเด้อทุกคนเด้อ
โดย